หากท่านใดที่มองหากลุ่มที่พูดคุยเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับหรือว่าเกมอะไรก็ได้ กลุ่มนี้จะเป็นเกมพูดคุยเกี่ยวกับ เป็นกลุ่มที่พูดคุยเกี่ยวกับเกมนะฮะ ก็เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเกมอะไรก็ได้นะเข้ามาดู นะครับเดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้ description นี้นะครับทุกคลิปเลยต่อจากนี้ผมจะทิ้ง ลิงก์กลุ่มนี้ไว้ให้นะครับเป็นกลุ่มของผมนะครับ จะโพสอะไรก็โพสนะครับ แต่ก็มาอ่านกฎกันด้วยนะนี่เห็นไหม โอเคไปละ ก็สวัสดีชาว Minecraft ทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์UNICORNZ I นะฮะน่าจะประมาณนี้ เซิร์ฟเวอร์ที่ผม stream ไปเมื่อวานเนี่ยเขารีอะไรใหม่หมดแล้ว คือระบบก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะดูระบบสวยทีเดียวเลย ตรงนี้คือ shop นะฮะแล้วก็ข้างล่างลงไป ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับประมาณนี้แหละมันก็จะมี map ไปโลกเชก่อน ผมจำได้ว่าผมเฮ้ยโลกเชเขาเปลี่ยนใหม่เหรอ แย่เลยแย่ แย่เลยโอ้ยกล่องของ เยส โอเคกลับก่อนต้องไปซื้อก่อนนะฮะ ก็วิธีการแล้วก็คือทับ PG แล้วก็ LOCK นะฮะ ปึ๊บ LOCK ตอนนี้เรากดคลิกที่กล่อง แล้วเราก็เก็บของได้เลยนี่ครับ ผมว่าผมเก็บไม่หมดแล้วนะ คือแอดมินจะให้ผมมาเยอะทำไมก็ไม่รู้ กูตามเนี่ย เอาดิ แห้งแห้ง แล้วลองทีพีเขาป่ะ เฮ้ยเขามาไวว่ะ เดี๋ยวว่ามาไวรู้งานนะจ๊ะ เมื่อกี้แห้งเลยเฮ้ยแต่เขายิงมันยิงสนุกดีนะที่ผมมา stream เมื่อวานนี้ เห็นปะดูดิ ทุกคนก็น่าจะรู้สึกถึงความสนุกนะฮะ เอ๊บแห้งดิแห้งดิแห้ง ต้องแห้งแล้วครับช็อตนี้อุ๊ยกูจะแห้งกูจะแห้งเหมือนกัน ยังไม่ถึงเลยนี่หว่าแตก ชิว เดี๋ยวก็มันชิวเดี๋ยวก็มันก๊อตTPA M ป่ะ M ป่ะ เกมมา เดี๋ยวผมจะโชว์กระโดด ดึงอึ๊บ นี่เป็นไง เท่เดี๋ยวเขาไม่หล่อเท่ อึ๊บ อุ้ย ปุ๊บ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  นี่ไงนี่ไง เป็นไงแตกไปดี ฮึบ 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 เฮ้ยมันเอากูแล้วไม่เปิดกูก่อนเลยวะ นี่ไง ชิล เดี๋ยวก็มันชิลเดี๋ยวก็มันก๊อต โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสั้นๆก็พอละ เดี๋ยวเราเข้ามาอีกรอบนึง ยิงรอบสุดท้ายนะฮะ ยังไงผมก็ก๊อตกว่า จิบโดด ขอตอนหน่อยละกัน ขอตอนหน่อยละก็ ไม่เอาแล้ว มาดิมาดิ นี่เซ็ตกูถึกจังวะไป โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายฮะ